ทอดผู้ใดนี่ ทอดไฟบ่นี่
ออกก่อนเจ้าออกก่อน
หาปลาไหม
เดี๋ยว
หาปลา
สิก้อยปลา
เดี๋ยวข่อยสิคั่วปลานี่
กินทำนี่มันสิ นั่นง่ายบ่ฮะ
<laughs> สิเมาบ่ติ
ขายไก่ได้บ่เนาะมื้อนี้
มาหากินปลาอยู่มาหากินขายไก่ยังไง
ได้เบิดแล้วเด้อเครื่องได้เบิดแล้วยังแต่ปลา
ผู้เฮ็ดหยัง เอาปลาขึ้นมา ได้บ่เนี่ย
โอ้ยมันก็ได้ว่ากินอยู่ละคือบ่ลงมาใส่กัน นั่งซะแตกแต่เรา
ออกมาออกมา
โอ้ยน่ากินเรา
ขึ้นมาเนี่ยเว้ย
ออกมาออกมา
บ่ลงมาใส่กันเว้ย
ลองมา ไปลองดู
เอ้า
โอ้ได้อยู่นั่นน่ะ
ได้อยู่ตัว
ได้เยอะซ้ำสิกินนี่
นะ
เอา เดี๋ยวจังไหนกินแก้มเราละบาดเนี่ย
เอ็ดสุดเก่าละเราเขามีขาเสื้ออยู่นี่
เอามา
นั่ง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 
นั่งนี่
นั่งนั่งนั่ง
งัดไปเนี่ยตัวจากไหนนั่ง
ก้อยปลาสู้กิน
ว่างไว้ในแหนั่นน่ะ นั่นแหละเนาะ เอาก้อยปลาเฮา
จัดการรถบัด
จัดการเลย
อ้าวเจ้าบ่จักวิธี กินเตียวนี่ปลาเนี่ยเนื้อมัน เฮาเอาหนังออกมันบ่มีหยังแล้วเนี่ยคันเฮาคั่นใส่บักนาวเนี่ยโอ้ย
นี่ที่ไม่จะเฮ็ดดีมันสิ
<laughs> อ่ะ
ขาพยาธิบาดนี่
หาพยาธิจักหน่อย
คือแต่ว่าเสียบาดบ้า
เอา จังซั่นก็ได้
นี่
เอามาก็สิยกให้เบิ่ง
เอาผู้มา
ฮะ
เออ
หลังงูนั่นน่ะ
หนังหมู
หลังหมูบ่เอา
บอก
อันนี้ก็บอกเน่าคาแล้ว
เดี๋ยวกินก่อน
ขาลองมึงดูว่ามันเป็นไง
โอ้ยจะเสียมดูหลายไหมล่ะ มันเอาไปกินกับเขานะแม่เว้ย
ไม่เอาไม่เอา
เสียม หมดตัว
เอาแม่สิขาไหม ขาพยาธิได้ท้องมัน
ขาพยาธิน้ำก้นเด้อ
คือ
ลองมันกันหน้ามันแสบบ่
ว่าขาพยาธิก่อนจะโกง
แสบอยู่ ที่แรกผมมักกินมันละมักกินมาเนี่ยก็กินมาเรื่อยๆปลานี่ผมมักอีเดียวคือก้อยปลาขาวห่อแล้วก็ ลาบปลาตอง ใส่สดๆเลย ใส่บักนาวใส่หมดแดงเขาธรรมดาเนี่ยใส่สมธรรมดาเอา พอกินมาเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มมีการปวดท้อง ปวดท้องก็ไปหาหมอไปตามคลินิกแน่โรงพยาบาล ก็ไปโรงพยาบาลของกวางเฮา เพิ่นแนะนำว่าถ้ามีไข้อ่อนๆเรื่อยๆเนี่ย สงสัยอวัยวะข้างใน อาจจะบ่ดีให้ตัวไปตรวจเบิ่งภายในเด้อว่าซั่น มันมีอาการไข่ๆคือผมมานะเที่ยวไข่เที่ยวปวดหัวเที่ยวไข่นะผมเลยไปตรวจเช็คน้ำหมอนรงค์ เพิ่นมาเปิดคลินิกอยู่โนนสะอาด ผมไปหาหมอนรงค์ไปพอหมอนรงค์นี่ ผมเป็นหลายเลยเด้เกิดขั้นตามผิวหนังแล้ว น้ำข้อน้ำหนา นี่มีอาการเป็นผื่นคัน น้ำหนักผมช่วงนั้นมันเหลืออยู่40 กว่าโลน้ำหนัก57 58 โลเจ้าผมไปฮอดหมอนรงค์เนี่ยน้ำหนักผมเหลืออยู่40 กว่า 40 กว่าโล
เป็นหยังมากอ่ะพ่อใหญ่ประสิทธิ์
ผมเนี่ยมาปวดท้องเป็นไข้ครับคุณหมอครับ
เอาละหมอว่าสันสิตรวจร่างกายเจ้าจังหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปทั้งเตียงเนาะ
ครับ
ตรวจเบิ่งจังหน่อยเนาะเดี๋ยวตาเลี้ยวขึ้นเทิงๆเด้อ โอเคเดี๋ยวลงล่าง ต่อมน้ำเหลืองออกจากหน่อย เงยหน้าขึ้นจังหน่อย อ้าปาก แลบลิ้นกระดกขึ้นสูงๆ เอาละเอาละ หันใจเข้ายาว โอ้อยากตับโตจักหน่อยเนาะ อันอื่นก็ดีอยู่ เดี๋ยวหมอว่าสิตรวจอัลตราซาวด์ให้เจ้าต่อเลยเด้อ สิได้ฮู้ผลในมื้อเดียวเนาะ
ครับ
เอาจังซั่นเนาะ หมอสิตรวจอัลตราซาวด์ให้เด้อ มันบ่เจ็บดอกมันเย็นๆตรวจบึดเดียวก็แล้ว แต่แข้งไปด้านผมจังไรนะแข้งไปเออ หายใจเข้ายาวกั้นไว้ หายใจออก หายใจเข้ายาวๆกั้นไว้ หายใจออก หายใจเข้ายาว กั้นไว้ หายใจออก อีกเทื่อนึง กั้นไว้ อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเสร็จอันนี้ออกก่อนเนาะ มันหมอตรวจอัลตราซาวด์เจ้าแล้วอันพ่อใหญ่ประสิทธิ์อัน ตรวจแล้วหมอพบ ก้อนน้อยๆอยู่ขนาด3 เซนเด้อ อยู่ตับข้างขวา แต่ว่าสิเป็นหยังเนี่ยหมอก็บ่ทันรู้ดอกเด้อ หมอว่าสิส่งไปตรวจอันเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มันสิได้บอกละเอียด แล้วบอกได้ว่าอัน ที่เป็นเนี่ยมันเป็นแนวใด หาคันมันเป็นโรคร้ายก็สิได้ค่อย ตัดออกรักษาให้หายได้ แต่คันบ่แม่นโรคร้ายเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังหามันเป็นฝีเป็นหยังนะมันบอกได้หลายอย่างเนาะ เจ้าพร้อมบ่
พร้อมครับ
โอเค
เพิ่นนัด ไปหาเพิ่นอยู่โรงพยาบาลเจือกลิน ตรวจวัดความดัน ตรวจไข้ แล้วก็นัดมือผ่าเลย ผ่าหน้าท้องครับ จากลิ้นปี่ลงมาหาเพีย ซี่โครงซี่สุดท้ายเป็นไงนะ เพิ่นก็แนะนำบ่อยากให้กินดิบนะครับ ให้รักษาสุขภาพกินถือกลัก คือผมนี่กินไข่ต้มไข่ขาวกินอยู่ประมาณ5-6 ปี มื้อละ5-6 ฟองเนี่ย แล้วก็กินปลา แล้วก็ผัก ผลไม้ ว่าแต่เป็นผลไม้กินหมด <laughs> เพิ่นก็บอกแต่แน่ดีๆแต่ว่าเขาสิ ทำปฏิบัติได้บ่แค่นั้นล่ะ
เออพ่อใหญ่ประสิทธิ์ผ่าตัดแล้วเนาะเดี๋ยวหมอสิอันบอกผลว่าอันที่ตัดออกไปเนี่ย มันเป็นจังไดเนาะ อัน หมอ ตัดตับเจ้าออกไปครึ่งหนึ่งเด้อ ตัดตับข้างขวาออก แต่ว่าบ่ต้องตกใจดอก มันพอครบปีแล้วมันก็ป่งมาคือหางขี้เกียจเนี่ยนะพอครบปีก็สิเป็นคนคือเก่านี่แหละเป็นแข็งแรงคือเก่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้คือเก่าเด้อ แล้วก็ผลชิ้นเนื้อเนี่ย มันเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีเด้อ ปรากฏว่าอันมันก้อนน้อย3 เซนกว่าๆแล้วก็ หมอตัดออกได้หมด บ่มีอัน เนื้อร้ายเหลืออยู่ แล้วก็ ต่อมน้ำเหลืองก็บ่มีมันบ่ทันไป โชคดีได้จะมาเร็วตรวจอัลตราซาวด์แล้ว มันพอมันก็เลยเอาออกได้หมด หมอว่า ผลผ่าตัดเจ้าสิดีอยู่ดอกสิยืนอยู่เจ้าหมอว่าเด้อแต่ว่าการปฏิบัติตัวเนี่ยเจ้าต้องมีการปฏิบัติตัวเด้ อย่ากินคือเก่าเด้ออันซุ่มมันก้อยปลาน่ะเด้อปลาแดกดิบจังซี่เนาะ สิเศร้ากิน อันซุ่มกินปลาเนี่ยมันต้องสุกเด้ คันเฮาใส่อันบีบบักนาวซื่อๆเนี่ยมันขาวซื่อๆแต่ว่าพยาธิตัวอ่อนมันบ่ตายเด้อตัวอ่อนมัน เหล้าขาวกับบ่ลวกมันตายเด้มันต้องไฟอย่างเดียวเด้อให้มันร้อนมันค่อยสิ นั่น พยาธิจังสิตายเนาะ แล้วก็อัน โรคที่เจ้าเป็นเนี่ยมันเกิดจากเฮากินดิบนั่นล่ะแล้วก็พยาธิใบไม้ในตับใบไม้ตับเนี่ย มันไปอยู่ในตับเฮานี่20-30 ปีเจ้ากินแต่น้อยพุ่นละ มันคอยมาเกิดอันมะเร็งที่หลังตอนอายุ อัน40ขึ้นไปนะ แล้วพอมันเกิดเป็นพยาธิแล้วเนี่ยคันเฮาบ่ฮู้ คันเฮามีอาการหลายๆเนี่ยมาตรวจที่หลังแล้วมันก็รักษาบ่ได้เด้อ เอาละบัดนี้หมอก็บอกมาหมดสุสิ่งสุอย่างแล้วเจ้าก็สิเป็นคนผู้ป่วยหายแล้วเด้อหมอสินัดเจ้าครั้งแรกต่อไปนี่3 เดือน นะเราก็อีก6 เดือนเราก็ต้องมาตรวจอัลตราซาวด์ทุกปีปีละเทื่อเด้อที่ได้ตรวจเบิ่งนะ แล้วก็ผมคิดว่า หลังจากที่เจ้าครบ3 เดือนแล้วเจ้าก็ออกกำลังได้เต็มที่เด้อ ซกมวยได้ลงน่วมได้นะเอาขอให้โชคดีเมื่อบ้านปลอดภัยเด้อพญายประสิทธิ์เด้อเอา สวัสดีครับ
เป็นไงยายเจ็ดเจ้าไปใครไป
ใครแน่แล้วต้องไปหาหมอมา
เออ
พากันได้ยังแล้วเดี๋ยวนี้
นั่ง
นั่งคุยกัน นั่งคุยกันซื่อๆนี่ละเรื่องเขาเรื่องน้ำนี่ละ
เป็นไดหมอว่า ใครไป
โอ้ใครแน่แล้วมันเป็นระยะแรก
เออ
อันหมอเพิ่นวางไดแน่ไปรักษามาน่ะเพิ่นวางได
หมอว่าในป่าดิบน่ะมันมี พยาธิใบไม้ในตับมันสิเข้าไปทำลายร่างกายจนเป็นมะเร็งท่อน้ำดี โรคนี้มันเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่ง ของภาคอีสาน
ฮู้จังซี่แล้วนี่หมู่เฮาบ่กินปลาดิบดีกว่าเฮ็ดสุกกินเนาะเฮา
เฮ็ดสุก
บ่อยากตายเร็วแม่นบ่
เฮ็ดสุกเฮ็ดสุก เฮ็ดสุกเลยมันสิบ่ตายไว้